คณประโยชน์ของมันคือไอตัวนี้ก็คือใช้ในเรื่องของรักษาโรคกดไหลย้อนแล้วโรคกระเพาะนะครับยาโรคกระเพาะทุกวันนี้ในโลกเราเนี่ยนะครับพูดได้เลยว่าไม่มียาที่รักษาโรคกระเพาะได้จริงนะครับมันเป็นเพียงแค่บรรเทาเพราะว่าไอยาแก้เศษต่างๆเราไม่สามารถจะดูดซึมกับในกระเพาะอาหารได้นะครับในในขณะที่เราปวดท้องตรงนี้อยู่นะครับแต่ยาตัวนี้นะครับเราเราทำเป็นกมิ้นชันได้อยู่รูปของไมเซล ลซึ่งอนูมันจะใหญ่กว่าระดับนาโนนะฮะ,ฮะ,ะมันจึงสามารถจะซึมเข้าไปสู่ในกระเพาะอาหารเพื่อลดอาการอักเสบพลดอาการอักเสบปุ๊บเนี่ยไอ้ร่างกายที่จะสั่งสารก็เรียกว่าสารซสตไคนข<ะ>ออกมาเนี่ยพอสารนี้หลั่งออกมาเนี่ยกระพเพาะก็จะเกิดการหลั่งกดกรดเกลือหรือไอโดปาลิก<ะ>ออกมา<ะ>ก็ทําให้ปรวะวัติของกรดมันเยอะก็เรียกไอเปอร์แอซิดนะครับปริวัติเกิดที่สูงสิ่งที่เราทําได้ทุกว,วันนี้คือเรากินด่างลงไปถ้ากรดเรเจอด่างมันก็บาลานซ์ลงมามันก็พีเอชมาปกติแต่เป็นเพียงช่วงช่วงครู่แค่นั้นเอง แล้วอีซักระยะต่อมามันก็กบขึ้นมาเป็นอีกแต่อันนี้ไอ้ตัวนี้คือมันสามารถเป็นลดอาการอักเสบของในไปเป็นที่ต้นต่อเลยต้นต่อเลยไปรักษาแผลอักเสบในกระเพาะผลรักษาแผลอักเสบในกระเพาะก็ทําให้อาการอักเสบลดลงพออาการอักเสบลดลงการหลังไส้ตรงขายก็ลดลงนะครับแล้วทาให้กดต่างๆก็จะลดลงนี่คือแก้ต้นเหตุอันนี้มีออยด้วยมีอยเรียบร้อยแล้วท่าเรับเพราะว่าไม่งั้นเราเราจะประกวดไม่ได้เลยครับเพราะถือว่าเป็นผิดพังที่ยังไม่สมบูรณ์ S <S <an the> อ๋อคือต้องเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะคือปุ๊บวันนี้ทวางาขายก็ขายได้เลยใช่ครับ,รบ <S <S <an the> จะไปเข้าประกวดได้ถูกต้องไม่ใช่ว่าเป็นงานวิจัยในห้องแลบแล้วก็ไปประกวดอ๋ออ,อย่างนั้นเขา,เ,า <ๆ S 1> เขาจะแทบไม่ตกไปเลยครับแล้วก็ <โอ S 1> แล้วก็อย่างนึงถ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการการจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาหรือพาทน์ไว้แล้วนะครับก็จะเป็นสิ่งที่เราได้คะแนนในการประกวดเพิ่มมากขึ้นอ๋อแน่นอนครับเป็นไอเดียของเราซึ่งอันนี้ก็จดเรียบร้อยแล้วครับนี้ได้หมดแล้วครับอันนี้คือมีวางขายแล้วครับผม โครมาแม็กซ์นอกจากนั้นที่ผมจะทําเป็นในรูปของเครื่องดื่มแล้วนะครับผมก็ยังจะทเป็นแคปซูลอันนี้จะสะดวกต่อการเดการพกพาไปไหนแต่ว่าคุณประโยชน์เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันนี่ไอ้ที่เราเรากำลังปวดกระทันหันเลยเนี่ยดื่มตัวนี้ก็ไปเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่ห้านาทีเนี่ยอาการจะหยุดไปทันทีเลยอันนี้พิสูจน์ไปเยอะมากเลยครับทุกคนก็ยอมรับหมดนะฮะน้ำสกัดสารสกัดขมิ้นชันที่อาจารย์ได้รับรางวัลมานะครับอันนี้ที่ฮ่องกงกับไต้หวันและกับไต้หวันนะครับะครับ ว่าหน้าตามันเป็นยังไงสีเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลิ่นเป็นยังไงโดยผมอ่ะจะเป็นคนทดลองรับประทานท้องว่างได้ใช่ไหมได้เลยครับได้เลยครับไม่ไม่จำเป็นไม่มีผลเลยไม,ม<ผ>ลไม่มีผลใช่ไหมครับผมครับผมก็เป็นบุคคลหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องกดไหลย้อนกะเพราะแล้วก็กดไหลย้อนบ้างในบางช่วงของชีวิตนะครับครับเทไได้ดูเลยครับอืมครับนี่นะฮะครับผม อ๋อที่อาจารย์บอกว่าสีมันจะออกเหลืองแล้วมันก็จะไม่ตกตะกอนไม่ไมีตกตะกอนแล้วคงที่อยู่อย่างนี้ครับตลอดเวลาเลยผมไม่ได้เขย่าขวด,ดใดใดทั้งสิ้นนะ,ะครับครับ,รบนี่ยคงที่คงตัวอ,อยู่อย่างนี้แหละครับชมไม่เชื่อคุณผู้ชมลองไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นขมิ้นชันปกติตามท้องตลาดเนี่ยใช่ครับแล้วเอามาลองลองมาผสมน้ําดูครับผมถูกต้องไหมฮะลองมาผสมน้ําดูครับแล้วก็ทิ้งเอาไว้รับทิ้งไ้สักระยะหนึ่งคนจะให้เป็นอย่างนี้นะข้าวบนจะน้ำจะใสเลยเออแล้วทิ้งไว้ครับมันก็จะตกตะกอนครับแต่อันนนนีี้้้ลละะาาายยยออู่่สภพงครับ นะครับอ่าแล้ววิธีดื่มคือดื่มทั้งทั้งแก้วนี่เลยใช่ไหมทั้งทั้งขวดนี่เลยครับขวดนี้นะครับผมอ๋อทำมาเพื่อหนึ่งหนึ่งช็อตเป็นช็อตบิงอ๋อช็อตบิงเนี่ยนะครับลองดูนะครับกลิ่นกลิ่นมันออกกลิ่นมันออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เออเหมือนน้ำผลไม้เลยนะใช่ครับรสชาติดีครับดื่มง่ายใช่ใช่ครับ ออกหวานหวาน,น,นิดนิดไม่ได้หวานมากซะจนัเป็นน้ําหวานไม่ใช่ไอ้ที่หวานนี่เราก็ใช้น้ําตาลสูกขโรสซึ่งมันไม่มีไม่มีมมพลังงานครับคนเป็นเบาบงเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้นอืครับดื่มดีครับ